แต่ก่อนนะครับ ผมปลูก 165 เวลาที่สิตัด มันทำให้รถที่มาเข็นกับรถตัดนะ เฮ็ดให้มันเหยียบอยู่ข้างหนึ่งนะครับ เฮ็ดให้เสียหายอยู่ในแปลงนะครับ มันที่เสียประมาณไร่ละ 2,000 หรือ 3,000 บาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมีแนวคิดได้นะครับว่าเม็ด 85 มันดีจั่งใดนะครับ เม็ด 65 นะครับ พันธุ์อ้อยต้องตันกว่า พอหลังหันมาจาก 65 แล้วมา 85 เนี่ย มันสิประหยัดเรื่องพันธุ์อ้อยเนี่ย พันธุ์อ้อยนี่บ่เกินตันหนึ่งต่อไร่นะครับ แล้วมันสิเกิดได้หนาตึ๊บนะครับ คือผมปลูกร่อง ความห่างของร่องมันเป็นปลูกร่องคู่ ร่องคู่ปลูกให้หลายก็บ่เกินตันหนึ่งต่อไร่นะครับ ร่องเม็ด 85 นะครับ แสงนะครับ ตะเว็นส่องได้ทุกแปลง อ้อยลำใหญ่ครับ ผมคิดว่าสิได้หลายกว่าร่องเม็ด 65 รู้สึกว่าสิลำโตลำใหญ่นะครับ อากาศแสงก็ผ่านได้ทุกร่องครับ ก็จะขอให้แนะนำกับพี่น้องชาวไร่นะครับ ที่ปลูกอ้อยนำกัน ที่บอกว่ารถตัดเป็นหยังค่อยตัดบ่ดี ตัดเสียหายหลาย บางเจ้านะครับ บ่ได้เตรียมแปลงนะครับ แต่เฮ็ดเม็ด 65 ไว้ ที่นี่ร่องบ่ได้เตรียมแปลงนะครับ มันก็มีหลุบ พื้นที่บ่ได้นะครับ เอียงนะครับ แล้วก็ร่องก็บ่ได้มาตรฐาน รถก็เลยเหยียบเฮ็ดให้เสียหายหลาย ผมก็เลยหันมาเป็นเม็ด 85 เม็ด 85 ร่องได้ เขาจัดการพูนโคนได้นะครับ บางคนก็บ่พูนโคนให้มันเป็นร่องลึกอยู่กลาง เวลารถไปตัดนะครับ มันก็ดูดบ่ขึ้น เพราะว่ามันมีร่องหลุบอยู่กลาง มันก็ลงไปอยู่ในหลุบ ส่วนที่มันบ่ได้อยู่ในร่อง มันก็ดูดขึ้นให้เบิดนั่นแหละนะครับ ก่อนเฮาสิใช้รถตัด พี่น้องอย่าลืมต้องเตรียมแปลง แล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันจักหน่อย เพราะเบิ่งได้แล้วก็รถตัดได้แบบสบายครับ ชาวไร่นะครับ ร่องเม็ด 65 แล้ว ที่นี่มันเป็นตอ มันเข้าบ่ได้เลย เพราะว่าเข้าไปก็เฮ็ดให้อ้อยเฮาเสียหาย มันแตกกอออกมา มันงามก็เหยียบเลยครับ บ่สามารถที่เข้าในแปลงได้ แนะนำให้ชาวไร่ว่าให้ปลูกเม็ด 85 ร่อง 85 สบายเขานะครับ บ่เสียหาย ถ้าเม็ด 65 ชาวไร่ก็บอกว่าเวลารถเขามาตัดนะ เฮ็ดให้มันเสียหายเหยียบย่ำนะครับ นี่แหละ มันแค่พออ้อยเฮางาม มันแตกกอออกมา ก็รถเข้าไปในร่องก็เข้าบ่ได้ มันนี่รถตัดเข้าไปก็เหยียบ แล้วก็เฮ็ดให้อ้อยเฮาเนี่ยเสียหาย ไถไฮ่บางเจ้าก็บอกว่ารถตัดบ่ดีนะครับ เพราะว่าเฮาบ่นึกว่าเฮาบ่ได้เตรียมแปลงให้รถตัด แค่เมตร 65 มันก็เลยเป็นร่องแคบ แล้วเวลาเขามาตัดมาเหยียบอ้อยเฮางามแตกกอก็เฮ็ดให้อ้อยเสียหายครับ นิดนึง พอล้อมันเหยียบแล้ว โรตารี่ก็มามันก็เต็มกันพอดี มันก็สิเฮ็ดให้ตอเฮาเสียปั้นขึ้น แล้วก็เฮ็ดให้อ้อยเฮาเสียหายนะครับ มันก็เลยบ่เหมาะ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นเมตร 85 ที่สิเหมาะกว่า ครับ ผมก็ขอเชิญชวนชาวไร่อ้อยทุกคนนะครับ ผู้ที่จะเตรียมแปลงปลูกใหม่นะครับ ที่สิปลูกนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนมาปลูกเม็ด 85 เพราะว่าความแตกต่างนะครับ มันดีจั่งใดนะครับ ก็ขอเชิญชวนชาวไร่ทุกท่านนะครับ หรือสงสัยนะครับ ก็มาหาผมนะครับ ผมพร้อมให้คำปรึกษานะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่าประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการสู้กับไฮ่อ้อยมา ณ ปัจจุบันนี้ครับ